เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเท TayLor Excavator นะครับผม อ่า TayLor Excavator นะมันจะมีสองช่องนะเดี๋ยว Facebook เป็นตกใจนะครับผม Facebook <laughs> ตกใจเอ้าทำไมไอช่องไอนี่มันลง JCB สองคลิปวะ ตามจริงผมจะลงสองช่องนะครับผมโอเคสวัสดีครับผมตอนนี้ครับนะตอนนี้ก็ดึกแล้วแหละนะครับผมก็ นะครับผม JCB ครับมาแล้วก็ท่านผู้ชมครับ โอ้โหกว่าจะมาได้โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูนะครับวันนี้ Construction ได้อัปเดต JCB มานะครับโยมครับ DLC นะเป็นแพ็กเกจเสริมใหม่ของ Construction นะท่านผู้ชมนี่สิบเจ็ดนาทีเองเนี่ยเห็นไหม มึงมาสิบเจ็ดนาทีเอง เครื่องจักรตอนนี้มีแล้วข่าวดีนะสิบเจ็ดนาทีตอนนี้ผมกดสั่งไปแล้วล่ะอ่าข่าวดีเครื่องเครื่องจำลองใหม่มาถึงหกเครื่องนะครับผมที่น่าตื่นเต้น JCB ความนิยมระดับระดับโลกพร้อมให้บริการแล้วรับ มันตอนนี้นะครับผมแหมอันนี้ก็คือใน จำนวน สามสิบสองจุดเก้าเก้า ยู เอส อาร์ อันนี้คือค่าเงินไหนผมไม่แน่ใจนะท่านผู้ชม เราลองกดไปดูดิว่ามันจะเอ่อนี่ไงแพ็กเกจเสริม JCB เราเลือกเป็น พี ซี นะครับท่านผู้ชมครับเลือกเป็น พี ซี ไปนะครับผม แล้วก็เลือกเป็นร้านค้านะเลือกเลือกเป็น Steam แล้วเราก็กดกึ๊บไปเลย เรามาดูราคามานะครับผม ในราคาสองร้อยยี่สิบบาทนะโยมครับแพงไหมส่วนตัวผมนะแม่งโคตรถูกเลยเทียบกับเทนซิมเบอร์นะเฮียแม่งมาเจ็ดร้อยอ่ะท่านผู้ชม โคตรถูกเลยนะสำหรับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอของเขากันบ้างนะท่านผู้ชมวิดีโอของเขาเนาะว่าวิดีโอโปรโมทของเขาเป็นยังไง อ่าอ่าดูดูดูรูปเดี๋ยววิดีโอไปดูในไอ้นั่นก็ได้อ่าดูดูรูปดูรูปนะอ่า โอ้โหรูปรูปรูปเห็นไหมเห็นรูปไหมมีรถตัก JCB มีรถ รถขุดรถขุดเล็ก JCB นะท่านผู้ชม มีอ่า มีหน้าตักหลังขุด JCB นะครับมีรถเล็กแบบหมุนกระบะได้ JCB นะครับมีรถเครน JCB เป็นแบบเป็นเป็นคล้ายๆโฟล์คลิฟต์อ่ะเนาะอ๋อแล้วก็มีรถขุดนี่นี่คือพระเอกครับผม JCB สองสองศูนย์นะครับท่านผู้ชมครับแหมดีจริงๆป่ะโอเคครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ จะผมซื้อมาแล้วล่ะผมตอนนี้ผมอยู่ในเกมแล้วเนี่ยผมอยู่ในเกมเผื่อพอแต่ว่าผมยังไม่เนี่ยเนี่ยผมอยู่ในเกมแล้วแต่ว่าผมยังยัง พาท่านผู้ชมมาดูนี่อ่าเดี๋ยวเรามาดูเพจกัน เรามาดูวิดีโอเปิดตัวของเขาดูนี่อ่าเดี๋ยวปิดเพลงวิดีโอเปิดตัวของเขานะท่านผู้ชมมา ห้าสี่สามสอง เปิดเพลงไม่ได้นะผมเปิดเพลงไม่ได้นะอันนี้ต้องขออภัยนะ อ่า ตอนนี้มี อ่าก็มีเคนยกโอ้เขาจอดเรียงกันอย่างดีเลยว่ะ เปิดเพลงไม่ได้นะเปิดเพลงไม่ได้โอ้ดูมันไถดิโอ้ มีการยก รถขุดเล็กอื นี่ที่มันทำใน Steam หรือเปล่าครับเนี่ยท่านผู้ชม โอ้อุ้ยอุ้ยกลางคืนไฟอย่างสวยเดี๋ยวเรารู้นะว่า อ่า JCB คันนี้จะแรงจะเร็วสักแค่ไหนนะครับจะเท่า Cat หรือเปล่าโอ้โห งานนี้เราทำแล้วนี่หว่าเปิดเพลงไม่ได้ครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับยกรับ บทได้บวกนาทีไปเดี๋ยวดูวิดีโอนี้จบก็ไปเลยนะครับผมเข้าเกมเลยนะครับต้องยกรับนะ TayLor Excavator นะครับผมตามสัญญาผมจัดให้แน่นอนครับผมกูพูดอะไรวะเนี่ยเป็นกรเป็นไม่ทั่ว โอ้ยมั่วซั่วถั่วเขียวเป็นกรเป็นอะไรไปดูในเกมกันนะครับผมอ่าผมเข้าเกมมาแล้วเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวดูในเกมเลยตึ๊ดตึ๊ดแทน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 เอาล่ะเราเข้าเกมมาแล้วเราทำไงเราซื้อครับผมเราซื้อที่หน้าร้านค้าใน Steam ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีคันไหนกันบ้างครับผมเปิดตรงไหนครับเนี่ย โอ้ยหนออ่ะกดเข้ามาตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม อ่าเลือกแถบข้างบนนะเลือกหารุ่น JCB นะไอ้ Cat นะครับผมแล้วก็ ดี แอล เอฟ นี่ไง JCB โอ้โหนี่ไง JCB โอ้เราเข้าไปดูเลย โอ้ตอนนี้เรามีเงินอยู่สี่ล้านนะท่านผู้ชม โอ้ อันนี้เป็นรถขุดเล็กเหรอผมซื้อมาเลยราคาเท่าไหร่วะ เจ็ดหมื่นเองอะ ซื้อมาดิรออะไรอะ <laughs> เออ ซื้อดิครับผมรออะไรครับเจ็ดหมื่นครับโอ้โห โอ้ JCB สองสองศูนย์ JCB สองสองศูนย์ ซื้อดิครับผมรออะไรครับโอ้โหแสนแปดนะครับท่านผู้ชมแสนแปดโอ้โหซื้อมาครับอันนี้รถตักไม่น่าตื่นเต้นมากเท่าไหร่รถตักอุ้ยหน้าตาหลังขุดแปดหมื่นห้า อันนี้รถยกทั้งหมดหกหมื่นแปดเล็ดรถเล็กอ่าเดี๋ยวผมพาไปทำด้วยรถเล็กอ่ะหมดแล้ว หมดแล้วมีหกคันนะครับผม DLC มีหกคันตอนแรกผมซื้อ DLC อันนี้มาราคาร้อยกว่าบาทนะครับนี่มีสามคันนะครับ โอ้โหรอโอ้ยเกลี้ยงกระเป๋าอู้ คันแรกเลยรถขุดก่อนเลยผมเอารถขุดก่อนเลยครับนี่ครับเดี๋ยวเปิดตัวรถขุดนะท่านผู้ชมผมเอาเลยนะผมจัดเลยนะผมไม่รอเลยนะ อืมนี่นี่ น้ำมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้มันดังเสียงเบาจังวะเออ โอ้โหรีวิวตั้งแต่เริ่มแรกเลยท่านผู้ชมโอ้โหใบแท็กนะครับแปดสิบเซนนะครับท่านผู้ชม เริ่มแต่ข้างล่างเลยไหมใบแท็กแปดสิบเซนนะท่านผู้ชมครับ ไหนมาดูดิโอ้แม่งน่าใช้ยิบหายเลยว่ะ roller สองสี่ สองสี่หกแปด roller แปดเคเลสองนะครับโอ้โหดูใบแท็กของเขาแม่งสมจริงชิบหายแต่ว่ามันไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะ <laughs> เหมือนวางแปะไงไม่รู้อะ บุ้งกีน่าจะหนึ่งคิวครับท่านผู้ชมครับบุ้งกีหกฟันครับน่าจะหนึ่งคิวอ่ะ โอ้โห บุ้งกีหนึ่งคิวนะครับ ยี่สิบสองตันนะท่านผู้ชมโอ้โหและแล้วก็มาผมรถขุดขนาดยี่สิบสองตันนะท่านผู้ชม แล้วก็มา JCB นะครับโอ้โหนี่โลโก้ของเขานะครับนี่ด้านข้างเขาเครื่องดูปั๊ม โอ้มีสลูปให้ด้วยอย่างดีเลย โอ้แต่ว่าไม่มีไฟตรงบูมเหมือนเดิมนะครับผมแม่นี่แย่ครับผมอันนี้แย่บอกตรงเลย กระบอกไฮดรอลิกสุดยอดว่าอย่าบอกนะว่างอได้แค่นี้นะโอ้ยมีสายแยกให้พร้อมด้วยนะ พร้อมสำหรับการต่อหัวแยกดูการปั้นโมเดลของเขาเด เอาตรงนะท่านผู้ชม การปั้นโมเดลผมว่าไม่ไม่ไม่สวยเท่าแคทว่ะ แต่ถามว่าสวยไหมโอเคไหมได้ครับดูได้โอ้โหดูดูสติกเกอร์ตรงนี้ โอ้มีลายแยกให้พร้อมนะครับสายไฮโดรลงโรลิกอ่าเดี๋ยวไปดูข้างบนดูถังน้ำมันนะครับ กระจงกระจกดูที่เครื่องที่คงที่ขึ้นนะครับอันนี้ คันนี้คือ อ่าส่วนมาก construction อ่ะมันเขาจะทำรถขนาดใหญ่ๆใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือเป็นครั้งแรกครับอ่าไม่ใหญ่ก็เล็กเลยอันนี้จะเป็นครั้งแรกที่ทำรถขนาดกลางเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูข้างบนกันหน่อยโอ้ดูสายไฮดรอลิกดิมันไม่สามารถนั่งได้เนาะท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยด้วย อืดอ่ะเราก็ต้องใช้โหมดนี้เอาโหมดรูปภาพนะครับผมเอ้า แล้วมึงมา reset ทำไมเนี่ย โอ้โหดูบูมดู arm ดิ แม่งสวยจัดๆอ่ะดูสายไฮดรอลิกว่ะเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปดูข้างบนดิ โอ้สวยนะสวยนะเดี๋ยวพาสตาร์ทเครื่องนะเดี๋ยวพาสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวเข้าโหมดนี้ก่อน พาสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวพาสตาร์ทเครื่องโอ้โหเดี๋ยวพาขึ้นบนรถโอ้โห โอ้โหดูมุมหลังห้องเก๋งดิ สุดยอดโอ้โหดู control เขาดิ เดี๋ยวพาเขาไปดูในห้องเก๋งนะครับโอ้ใบแท็กแปดสิบเซนว่ะท่านผู้ชมช่วงล่างใหญ่ยาวครับเป็นตัว X นะครับผม น้ำหนักยี่สิบสองตันนะท่านผู้ชมครับไปเดี๋ยวพาดูข้างในกันนะครับผม พาดูทีละคันทีละคันเลยเดี๋ยววิดีโอนี้พาดูนะเดี๋ยววิดีโอหน้าเดี๋ยวจะพาทดสอบทำงาน นะครับผม อุ้ยเสียงฟังเสียงดิฟังเสียงสตาร์ทเครื่องนะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟังเสียงอุ้ย อุ้ยผมยังชอบเสียงเลยท่านผู้ชมฟังนะฟังนะ เฮ้ย อุ้ย โอ้ จอยแม่งก็รวนเหมือนเดิมเลยท่านผู้ชม โอ้เสียงแบบดีจัดเลยอ่ะโอ้โห โอ้โหจอยรวนมาโอเคเดี๋ยวลองขับดูนะท่านผู้ชมมามาเดี๋ยวลองขับดูนะ ลองขับดูนะผมจะไม่เปิดอะไรมากนะ มาเดี๋ยวดูการขับแบบสมจริงเลยเดี๋ยวลองขับดู การโยกนะ โยกอาร์มดูดิ เฮ้ยทำไมเออมันเบี้ยวๆไงไม่รู้อะ ฮะมุมกล้องผมรู้สึกว่าเบี้ยวๆอ่ะท่านผู้ชมใช่ปะหรือผมคิดไปเองวะเนี่ยฮะ อุ้ยเร็วจังวะอุ้ยอุ้ย อุ้ย นี่สิรถในฝันของผม โอ้สวิงช้าว่ะ อะไรวะ โอ้ทุกอย่างดีหมดแม่งสวิงช้าว่ะ อะไรวะเนี่ยโอ้ไม่ดีเลย เฮ้ยเร็วนะ แต่เร็วนะ โอเคเลยโอเคเลยเฮ้ยเดี๋ยวผมเอาตอนเช้าดีกว่าท่านผู้ชม ผมไม่ไหวว่ะโอเคเลยนะผมผมโอเคผมไม่ผ่านเลยแต่มันมันสวิงช้ามันเป็นเอกลักษณ์ของเกมนี้อยู่แล้ว เฮ้ยมันมันมันดีนะท่านผู้ชมอ่ะ เนี่ยเห็นไหมดีมากเสียงแต่เหมือนกัน ไม่ต่างกันนะครับอุ้ยเมื่อกี้เขาจะ ตื้นๆนะแต่ว่าจะกว้างครับกว้างแล้วก็ยาวนะครับ เอ้ยบุ้งกีสวยดีนะผมชอบมากเลยว่ะ โอ้ เฮ้ย ลองเขย่าดูดิ เขย่าดูดิ เขย่าดูนะครับฟังเสียง โอ้ โอ้ยสมจริงดีว่ะ ยกล้อได้ปะยกไม่ขึ้นนะครับ มอง โอ้ อุ้ยดีนะดีดีมุมกล้องโคตรสมจริงอ่ะ ดีจัดเลยว่ะท่านผู้ชม โอ้ยโอเคเลยนะผมชอบอย่างชอบเลย JCB สองสองศูนย์ มีลำโพงให้ด้วยนะท่านผู้ชม control นี่โคตรสมจริงเนี่ย เฮ้ย เอออืมโอ้โห โอเคพอแล้วเดี๋ยวจะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับผมเดี๋ยวมาเอาคันต่อไปกันบ้างอ่ะอ่ะ JCB คันนี้อ่ะลองฟังเสียงดูนะ หน้าหลังหน้าต่างของผมมันก็เหมือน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 รถทั่วไปอะเนาะ ก็เหมือนรถทั่วไปอะผมว่านะ ก็เหมือนแคทอะ อ่ะก็เหมือนแคทนะครับผมอ่ะอ่ะเดี๋ยวดูดูข้างหลังดูดิ ดูดูข้างหลังนะท่านผู้ชมนะอ่ะดูข้างหลังดูข้างหลังมาลองลองลองขับดูนะอ่ะเดี๋ยวลองลองลองดู แต่ล่ะแต่เฮ้ย แต่อยู่ไหนอะเฮ้ยเฮ้ยแต่ดิ เอาเฮ้ยมันอะไรมันมึนอะไรของพี่เนี่ยเฮ้ย แต่ อุ้ยแต่ โอ้โหสามฟันว่ะ ขี้เหร่เหมือนกันครับท่านผู้ชม เฮ้ยแต่เร็วนะเร็วเท่าเท่าแคทเลยนะ เออแต่ขี้เหร่เหมือนกันครับไม่สามารถค้ำยกได้เอ้ย โอ้หมุนได้กว้างเหมือนกันเนี่ยนะ ขี้เหร่เหมือนกันว่ะ ยกไม่ขึ้นว่ะ อืมไม่เหมือนมาช่วงแรกๆเลย มาช่วงแรกๆก็ยกขึ้นนะครับ เออ มาช่วงแรกๆยกขึ้นนะหลังๆยกไม่ขึ้นแล้วครับผม งงยิบหายเลยพูดเร็วนะเร็วเร็วเร็ว วิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอรีวิวนะครับท่านผู้ชมรีวิวรถแต่ละคันเนาะ มาช่วงแรกก็ยกขึ้นนะแต่ สักพักแม่งอัปเดตยกยกไม่ขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเหมือนมันสไลด์ได้เลยว่ะมันสไลด์กดตัวอะไรอ่ะ เหมือนมันสไลด์ได้เลยอ่ะ กดตัวอะไรวะ โอ้ B บวก แอล บี อ้าวโอ้โหสไลด์ได้ด้วย โอ้โห อ๋อกดแค่ แอล บี กับ B ไม่ต้อง B บวก แอล บี ด้วย โอ้โหแม่งสไลด์ได้ยันแค่สุดยอด เออนี่ดีอันนี้ดีต่ออาร์มได้อันนี้ดีอันนี้ดีดีจะจัดเลยท่านผู้ชม อ่ากดค้างนะครับเฮ้ยไม่ใช่กด เอฟ หนึ่ง ก็พอโอ้ ลวนทำไมวะลวนทำไมวะเนี่ย เอา เอฟ หนึ่ง ไม่หายวะ อันนี้จะเป็นรถอ่าที่ สามารถหมุนได้นะท่านผู้ชมเนี่ยนะ หมุนได้ <laughs> หมุนได้นะ หมุนนะเวลาดำเวลาดงเวลาดำอะอะไรเงี้ย เฮ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ยมึงหายไปทิกสักทีเดี๋ยวนี้ หมุนได้นะก็อันนี้ก็ ธรรมดาเนาะท่านผู้ชมเราไม่ได้ คือพระเอกของงานก็คือ JCB ครับรถขุด JCB สองสองศูนย์วันนี้ ถามว่าไม่มีรถขุดผมซื้อไหมครับตอบก็คือซื้อนะครับเพราะว่าผมชอบเกมนี้มาก ในราคาสองร้อยยี่สิบบาทผมมองว่าไม่แพงนะครับสำหรับผมนะแต่สำหรับบางคนก็อาจจะมองว่าแพงนะครับผม แต่ว่าสำหรับผมมันมันไม่แพงเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น JCB เหมือนกันนะ เอาละเดี๋ยวคันนี้ไว้สุดท้ายเลยคันนี้ไม่ค่อยมันเมืองไทยไม่ค่อยยอดนิยมครับ นี่คันนี้เนี่ยโอ้โห นี่มุกกีเล็กเอ้ยน่ารักดีเนาะอยากลองมาใช้ดีว่ะ เป็น เขาเรียกรถตักมินิครับผมตักมินิตักได้ขุดได้นะครับเป็นแท็กด้วยนะ อู้แค่เข้ามานั่งก็เต็มแล้ว การเดินนี่เหมือน รถขุดเลยครับต้องใช้จอยสติ๊กสองอันกดสองเอ่อ จอยเขาเรียกว่า เดิน เอ่อหนึ่งข้างต่อหนึ่งแท็กอะประมาณนั้นอะโอ้ แต่คล่องแคล่วดีว่ะ หนึ่งข้างต่อหนึ่งแท็กนะครับท่านผู้ชม เออเฮ้ยดีเว้ย ดีว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยววิดีโอหน้านะครับ จะพาท่านผู้ชมไป เออมันพอมันออก DLC มาใหม่อย่างเงี้ย มันทำให้มันเกมมันมีอะไรแล้วก็ทำให้เกมมันน่าเล่นมากยิ่งขึ้นอ่ะเนาะลองลองขับรถขุดของเขาดูนะท่านผู้ชม เอาละ เอาละ เฮ้ยเร็วนะ เฮ้ยมีแต่คันเร็วๆจังวะ อุ้ยทำไมมันหลวมอย่างเงี้ย อุ้ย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 กระบอกหลุด อุ้ย อันนี้ไม่ดีละ อู้กระบอกหลุดละอ้าวหลุดอ่ะ อันนี้แกล้งน้องเขาเกินไปนะครับ โอ้ยเสียงปั๊มโคตรดีเลย เดี๋ยวท้ายวิดีโอผมจะทดสอบกลางคืน ทดสอบไฟตอนกลางคืนด้วยนะครับ เฮ้ยดีเว้ย ดีว่ะ แม่งดีจริงๆนะ ชอบนะรถคันนี้นะ ไม่เคยเห็นซะด้วยนะ เออชอบว่ะเฮ้ย บุ้งกีใหญ่ดีว่ะ ชอบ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 อ่ะเดี๋ยวลองคันนี้ดูนะครับ คันนี้มันเราก็เคยทำไปแล้ว ไม่มีอะไรเนาะคันนี้เนาะท่านผู้ชม เอ้า การเลี้ยวพวงมาลัยยังไม่อัปเดตเลย มึงหักนิดเดียวมึงไปยังเยอะเลยดิไหม โอ้อันนี้แย่ครับ อันนี้แย่ อันไหนแย่ก็บอกว่าแย่นะ อันไหนดีบอกว่าดีนะครับ อันสุดท้ายครับรถตักครับผม รถตักรถตัก แหม กินเวลาไปเยอะแล้วนะเนี่ย รถตักรถตัก โอเค ก็วิดีโอนี้จะลงตอนเช้านะครับ เดี๋ยววิดีโอที่ไปทำงานเดี๋ยวจะช่วง Facebook ก็ดูช่วงบ่ายๆเนาะ ส่วนเอ่อ YouTube ก็ ดูช่วงเย็นแล้วกันนะท่านผู้ชม ก็ใครอยากดูเร็วๆก็ดูใน Facebook นะ เฮ้ยดีเว้ยรถตักคันนี้ดีว่ะเฮ้ย เฮ้ยแม่งดีว่ะ เฮ้ยแม่งยกล้อได้เฉยว่ะ โอ้โหหักนิดเดียวเหมือนเดิมครับผม อันนี้แย่ครับ อันไหนแย่บอกแย่นะ อันไหนดีบอกดีนะครับ แม่สุดยอดว่ะ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดท่านผู้ชม เดี๋ยว เอ่อพระเอกของเราคือคันนี้ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหดีมากเลยว่ะ ผมอยากทดสอบอ่าโอ้โหบุ้งกีแม่งก็หักได้สุด ดีว่ะ อาร์มก็หักได้สุด เดี๋ยวดูบูมนะว่าจะลงได้ลึกขนาดไหน อันนี้ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม อ่าคุณผู้ชมเดี๋ยวลอง เอ่อ เปิดไฟนะครับ ตอนกลางคืนดูนะท่านผู้ชมครับ อ่าไหนนะ เดี๋ยวลองกลางคืนดูนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ้ อันนี้อาจจะมีแสงเล็กๆน้อยๆนี่ครับ มันผมเปิดดูแล้วมันติดข้างล่างนะครับ ดูดูดูคันนี้ มันจะติดข้างล่างนะคันนี้นะ สุดท้ายนะ แต่ว่าเราสามารถเปิดได้สองดวงครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะสว่างจ้าเลยท่านผู้ชม โอ้ โอ้ยสุดยอดเลยอะ โอ้สว่างมากเลยว่ะ เฮ้ยสว่างนะเอาเรื่องนะเดินดูดิ เฮ้ยเดินก็ ปกติครับเท่าเท่ากัน โอ้ JCB สองสองศูนย์เฮ้ยดีเว้ยแม่งดีว่ะเดี๋ยวลองวิดีโอหน้านะครับ จะเอาไป ทำการ เออวิดีโอน่าจะลองไป เขาเรียกว่าอ่าไฟคันนี้ทำงานทำงานโอ้อันนี้ไฟหน้าอันนี้ไฟ ไฟของรถขุดอันนี้ไซเรนนะครับ เฮ้ยไฟของรถขุดไม่ไม่ค่อยสว่างว่ะเนาะ ไฟของรถขุดไม่ค่อยสว่างแล้วแล้วจอยมันก็รวนซะเหลือเกิน ลองเปิดไฟดูดิ อ๋อนี่มันหันหลังมาฝั่งนี้นี่มา ฝั่งด้านหน้ามันจะอยู่ฝั่งกระบะนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเออเปิดได้กี่ดวงอ่ะ อุ้ยสองดวงนะ ไม่ธรรมดาว่ะท่านผู้ชม เอ้ยสว่างนะ ไม่ธรรมดานะครับผม JCB รถขุด JCB คันนี้ถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับ อุ้ยอันนี้ก็สว่างไว้ อุ้ยอันนี้ก็สว่างอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ เล็กๆเนี่ยเดี๋ยวพาขับรถขุดเล็กๆนี่ดูนะครับท่านผู้ชม เล็กๆนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ เอามาดูคันนี้ด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อคันต่อไปก็คือคันเนี้ย เฮ้ยมีขาเคนข้างหน้าด้วยเหรอ เออมีด้วยว่ะเขาไม่ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยยกทำอะไรอ่ะ อ๋อยกแบบว่า เฮ้ยสว่างดีนะอุ้ยมันมันมีไฟสองมาไม่ให้แบบเปิดเราให้เราเปิดสองดวงเลยอะ ไฟแบบสว่างจริงครับเราไม่ต้องสืบเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห เฮ้ยดีเว้ย โอเควิดีโอนี้ปิดไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยววิดีโอหน้าพาไปโรงงานแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะ พาไปโรงงานนะครับไปสำหรับ TayLor Excavator นี่เราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆแล้วนะครับผมส่วน The TayLor ก็ เอาไม้ชมเฉยๆ นี่โอเคครับผมเดี๋ยววิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวพาไปโรงงานวิดีโอหน้า